รักขอบคุณความรักทางจิตวิญญาณ เส้นทางแห่งหัวใจที่ไร้เงื่อนไข ความรักที่เหนือกว่าความสัมพันธ์ ความรักที่เป็นคำที่เรียบง่ายแต่ว่าทรงพลัง มนุษย์ทุกคนล้วนแสวงหาความรักในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เรามองหาความรักจากคู่ครอง ครอบครัว เพื่อน หรือแม้แต่จากการยอมรับของผู้อื่น แต่หากเรามองให้ลึกลงไป เราก็จะพบว่าความรักมีอีกมิติหนึ่ง ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีหรือไม่มีใคร ไม่ผูกพันกับสภาพแวดล้อมและไม่หวั่นไหวต่อกาลเวลา นั่นก็คือความรักทางจิตวิญญาณ ความรักทางจิตวิญญาณไม่ได้เป็นสิ่งที่เราต้องพยายามหาจากภายนอก แต่คือสิ่งที่เราคือ เราเป็นโดยแท้จริง เป็นพลังงานที่อยู่ในเนื้อแท้ของเราตั้งแต่ก่อนที่เราจะมีชื่อ มีร่าง และมีเรื่องราว ความรักนี้อยู่ก่อนที่เราจะมาเกิด ก่อนที่เราจะมีตัวตนบนโลกนี้ ก่อนที่ร่างกายจะรวมตัวกันเป็นจากเศษธุลีแห่งจักรวาล เราคือจิตวิญญาณ คือแสง คือพลังงาน คือความบริสุทธิ์ของจักรวาล ความรักทางจิตวิญญาณจึงไม่ใช่อารมณ์ที่มาและที่ไป แต่คือสภาวะที่ยังคงอยู่ตลอดกาล จิตวิญญาณจะไม่แยกจากกัน เราทุกคนเชื่อมโยงกันผ่านพลังงานของความรักนี้ แม้เราอาจจะลืมไปชั่วคราวเมื่อเข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ แต่ความรักที่แท้จริงไม่เคยหายไปไหน มันเพียงรอให้เรากลับมาจำได้ จดจำตัวเองได้ว่า เราคือความรัก การตื่นรู้ก็คือการกลับมาระลึกธรรมชาติของตนเองโดยแท้จริง เมื่อใดที่เราตื่นขึ้นจากความหลง จากตัวตนเล็กๆ ที่กลัวโหยหาและไม่พอ เพียงแค่เราตื่นขึ้น เราจะกลับมาสัมผัสถึงความรักที่ล้นอยู่ในหัวใจโดยไม่ต้องมีเหตุผลใดๆ เราจะมองเห็นดวงตาของผู้อื่นด้วยการที่เราจะรับรู้ว่า เราก็คือเขาที่อยู่ในรูปร่างอีกแบบหนึ่ง เราจะหยุดการทำร้าย หยุดการตัดสิน หยุดการเรียกร้อง แต่จะกลับมาให้ เราจะเริ่มให้ด้วยความสุข ให้ด้วยความรัก ให้ด้วยความเมตตา ให้โดยการที่ไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา เมื่อเราเป็นผู้ให้โดยธรรมชาติ ความรักไม่ใช่การครอบครอง ในโลกแห่งรูปธรรม ความรักมักถูกเข้าใจว่าเป็นการครอบครอง เธอเป็นของฉัน ถ้าเธอรักฉัน เธอจะต้องทำในแบบที่ฉันต้องการ แต่นั่นคือความกลัวที่ปลอมตัวมาเป็นความรัก ความรักทางจิตวิญญาณไม่ใช่การควบคุม แต่คือการที่เราจะให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นอิสระเต็มที่ เพราะเรารู้ว่าความสัมพันธ์คือเวทีแห่งจิตวิญญาณแห่งการเติบโต มิใช่เครื่องมือเติมเต็มช่องว่าง คนที่รักอย่างแท้จริงไม่ใช่คนที่ยึดเหนี่ยว แต่คือคนที่อวยพรให้กันได้เจริญเติบโต ได้เรียนรู้ แม้บางครั้งจะต้องห่างไกลก็ตาม เรายินยอม เราอวยพร เพื่อการเรียนรู้และเติบโตร่วมกัน เราจึงรักอย่างมีสติ ความรักที่แท้ต้องมาพร้อมสติ เมื่อมีสติแล้วเราจะเกิดปัญญาในความรัก ไม่หลงในภาพลวง ไม่จมในอารมณ์ ไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง สติทำให้เรารู้ว่าเรากำลังรักเพราะอะไร เพื่อเติมเต็มตนเองหรือว่าเพื่อให้จริงๆ เพื่ออยากได้หรือว่าเพื่ออยากจะให้ ให้ความรักอย่างมีสติ โดยที่เราจะไม่ทำร้ายกัน ไม่ทำร้ายใคร ไม่หลอกตนเอง ไม่กักขังใครไว้ในความกลัว ความรักในการให้ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการรักกับการให้อภัย ไม่มีความรักแท้ใดที่ไม่มีการให้อภัย เพราะว่าความรักทางจิตวิญญาณมองเห็นจิตเดิมแท้ของกันและกัน เราจะรู้ว่าเบื้องหลังคำพูดร้ายๆเนี่ย แล้วก็การกระทำที่เจ็บปวด อาจมีบาดแผลของความกลัวหรือว่าความไม่รู้อยู่ในนั้น เราเกิดความเมตตาเรามองเห็น เราไม่อาจจำเป็นที่จะต้องอยู่ใกล้กัน แต่การให้อภัยก็คือการปลดปล่อยพัฒนาการในจิตใจ คือการยอมรับว่าทุกคนล้วนกำลังเรียนรู้ และเราก็เช่นกัน เราก็กำลังเรียนรู้เช่นกัน เราก็เลยเป็นครูซึ่งกันและกัน เป็นประสบการณ์ให้แก่กัน ความรักและการเติบโตทางจิตวิญญาณ ความรักที่แท้จริง จะดันเราให้ไปสู่การเจริญเติบโต การเรียนรู้การพัฒนาทางด้านจิตใจ ด้านร่างกาย จิตวิญญาณ ไม่ใช่แค่รักแบบน่ารักอบอุ่น แต่รวมถึงการกระทบกระทั่ง และการกระตุก เพราะจิตวิญญาณต้องการให้เราก้าวข้ามผ่านความกลัว หลอมละลายอัตตาตัวตนและเข้าถึงความรักที่แท้จริง คู่ชีวิตทางจิตวิญญาณหรือว่าคู่แท้จึงไม่ใช่คนที่เข้าใจ แต่คือคนที่กล้าจะเติบโตไปพร้อมกัน รักกันเพื่อพากันกลับสู่บ้านเดิม บ้านของดวงจิตบริสุทธิ์ เข้าถึงการตระหนักรู้ภายในซึ่งกันและกัน เรามาเพื่อเรียนรู้และเติบโตร่วมกัน ความรักกับการอยู่เพียงลำพัง แม้เราจะไม่มีใครเลยในชีวิต แต่ความรักทางจิตวิญญาณจะไม่ทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยว เพราะว่าเราเริ่มรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้ง อยู่กับตัวเองอย่างสงบ รักตัวเองในแบบที่ไม่มีใครมาเติมเต็มให้กับเรา เราจะหยุดมองหาความรักจากภายนอก และเราจะเริ่มกลับมามองลึกลงไปจากข้างในของเรา เราจะพบว่าความรักแท้อยู่ตรงนั้นเสมอ ความรักเริ่มต้นจากการที่เราเริ่มต้นจากตัวเอง รักตัวเองจากภายใน แล้วเราจะสามารถมอบความรักออกไปให้กับผู้คนภายนอกได้ ผู้ที่รักตัวเองเป็นเข้าถึงตัวเองโดยแท้ จะรักผู้อื่นเสมอเหมือนกับที่เรารักตัวเองนั่นเอง เพราะเราเข้าใจดี จิตเดิมแท้ของเราทุกคนเป็นจิตเดิมแท้ ที่เหมือนกัน ซึ่งการเชื่อมโยงกับจักรวาล ความรักทางจิตวิญญาณก็คือการกลับเข้าไปเชื่อมกับจักรวาล เมื่อเรารักจากจิตวิญญาณเราก็จะรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของทุกสิ่ง เราเป็นส่วนหนึ่งของทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้แม่น้ำสายลมผู้คน เราจะไม่ทำร้ายไม่เบียดเบียนไม่เอาเปรียบ เพราะเรารู้ว่าเราคือกันและกัน หัวใจเราจะอ่อนโยนขึ้น ความสัมพันธ์เราจะลึกซึ้งขึ้น โลกทั้งใบจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ความรักคือธรรมชาติโดยแท้ของจิตวิญญาณ ความรักไม่ใช่สิ่งที่ต้องพยายามเป็น แต่คือการปล่อยให้มันเป็นตัวเราโดยแท้ๆ เป็นไปโดยธรรมชาติ ธรรมชาติที่ได้เผยออกมา เป็นการกระทำที่ไร้เงื่อนไขใดๆ เป็นการให้อภัยที่เราพร้อมที่จะเข้าใจด้วยความรักด้วยความเมตตา ที่จะไม่กลัวการสูญเสีย ไม่ยึดติดในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เป็นการให้อิสระโดยแท้จริง รักขอบคุณที่เราทุกคนได้ตื่นขึ้นมาเพื่อระลึกรู้ถึงความรักนี้ รักไม่ได้อยู่ในคำพูด ความรักไหลเวียนอยู่ในทุกลมหายใจทุกย่างก้าวในวิถีชีวิตของเรา รักที่นำทางเรากลับเข้าสู่ศูนย์กลางภายใน กลับเข้าสู่ความสงบ กลับเข้าสู่บ้านที่แท้จริงในหัวใจ